กับหนึ่งเลยไหวพริบค่ะสองเลย ดวงค่ะ
A-math
ดวงในที่นี้ก็คือ
เมื่อเช้า
รอบชิงชนะเลิศนะครับ
ดวงนี้ก็คือจับได้ตัว
ในการรวมใช่ไหมครับ
ม.
ที่มันลงได้เป็นคนที่เล่นอันดับหนึ่งและอันดับสองนะคะ
ต้น
ตามลำดับ
อันนี้สำคัญเลยนะครับ
จับได้อะไรคะจับได้เลขอะไรครับเลขหนึ่ง
โอ้โห
เลขหนึ่งนะคะ
นี
ฝั่งชนิตาจับ่ได้เลข14หญิงเนาะฝั่งที่มีผลต่อการแข่งขันนะคะ
เล่นก่อน มันอาจชีพเป็นชีพตายได้เลย ตอนนี้ทีมฝ่ายหญิงนี่มือไม้สั่นฝ่ายชายนี่ก็โอ้ยหยิบเงินเลยครับ
ทีมหญิงเนี่ย
22 นาทีนะครับ
ทีมฝั่งซ้าย22 นาที
ตอนนี้นี่อยู่ในช่วงที่เรียนอยู่นะครับ มาเข้าใจมีไหนบ้างนี้ขึ้น
เตรียมค่ะ ฟังพี่อดทน อย่าเพิ่งมาเลยค่ะฟังพี่ตรงนี้เลยค่ะ
มาเลยครับ มาเลย
กดเวลาด้วยนะคะอย่าลืมมากดเวลาด้วยนะคะ
เราจะ ฝั่งชายลง
ฝ่ายชายลงไปเลยครับ
โอ้โห
สอง แบงค์เป็นอะไรครับ แบงค์เป็นเท่ากับนะคะ สอง เท่ากับ87ลบ3ถูกต้องไหมคะเช็คไหมคะ
เช็ค12 คูณ 7 2 4 6 8นี่
แต้มแรกของทีมชายธนกิจได้เท่าไหร่ครับสำหรับการลงครั้งแรกนะคะ
โอ้โห 100 แต้มนะครับเนี่ยนะครับที่เปลี่ยนเป็น2 ครับ
12 เท่ากับ
12
12คูณ7เท่ากับ87ลบ3นะคะ ลงครั้งแรกบิงโกบวกอีก40แต้มนะคะ
โอ้โห
ครั้งแรกที่ลงไป100
ตอนนี้ครูวาดก็คนเลยครับคน ตอนนี้ว่าจากเหลือ20สมองและ2มือเลยครับ
ให้เพื่อนก็มี การทำแรลลี่คณิตศาสตร์ครับ
ได้นะคะ ทำได้นะคะ
ดูได้
ให้นักเรียนได้รับรางวัลในระยะเวลา 1 ชั่วโมงที่เป็นชั่วโมงเรียนนะคะ จะมีรางวัลให้กับนักเรียนนะคะ
เอาเลยครับคุณทราบครับตอนนี้ฝ่ายหญิงเริ่ม เดินบ้างแล้วครับเดินหมากบ้างแล้วครับ
ทีมหญิงนะคะ แบงค์เป็นอะไรนะคะ โอเค ชนิตานะคะทีมของชนิตา กับพัทรวดีนะคะลงต่อของสมการธนกิจนะคะเป็น10บวก5เป็น15นะคะ ลบ5ได้0บวกเข้าไปสมการเดิมเราลงต่อเพื่อน ที่2ของเขานะคะสมการที่2ของเขาบิงโกอีกรอบหนึ่งนะคะ20
แม่
20คูณ4ได้80 12คูณ6บวก8สมการนี้นะคะบิงโกหนึ่งรอบ คะแนนรอบที่2ได้เท่าไหร่คะ
ได้แล้ว
สมการรอบที่2ได้เท่าไหร่นะคะ ขึ้นมา75คะแนนนะคะ75คะแนน ผู้ชายสมการที่2ได้เท่าไหร่คะ67 100บวก67ค่ะ
ตรงนี้ครับ
มาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้วรอบนี้ของเขาโอ้โหเมื่อเช้าสงสัยจะก้าวขาดีออกมานะคะ
โอ้โห เออจริง
ต้องสัมภาษณ์นะคุณก๊อฟคะต้องสัมภาษณ์ว่า
ปื๊ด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 
เมื่อเช้าเนี่ยก้าวขาไหนออกจากบ้านนะคะ แทบจะจับแบงค์คนเดียวเลยนะคะ บิงโกอีกรอบที่3นะคะบิงโกรอบที่3การบิงโกหมายความว่าแบงค์ในมือของเรา8ตัวนะคะลงทีเดียวไปเลย8ตัวนะ
โดน เมื่อสักครู่ 467
สมการที่ ธนกิจกับวรพัฒน์ลงไปนะคะ9
ครับ บวกหนึ่ง
9ลบ1นะคะ9ตัวเองนะคะ
โอเค
โอเค
ลึกซึ้งครับลึกซึ้ง เราจะวางแค่ตัวสองตัวมันไม่มีประโยชน์ครับ
ลงไป 3ครั้งลงไป3ครั้งนะคะลงไป3 ครั้ง
บิงโกสามครั้งเลย
บิงโกทั้งหมด3ครั้งนะคะ บิงโกคูณ4นะคะ
ครับ
ได้สีเหลืองทั้งด้านล่างค่ะและได้สีเหลืองทั้ง
ด้านบน
ด้านบนแบบนี้นะคะนับคะแนนทั้งหมดและคูณ4ไม่พอค่ะไม่พอ
โอ้
บวกไปอีก49 คะแนน
โห พี่หมีทันไหมครับทันไหมครับทันนะ
คิดคะแนนทันไหมคะ ตอนนี้นะคะ
ได้ 255 แต้มได้
จับเข้าไป ลึก
ช้างตื่นชัวร์ครับไม่ต้องซีเรียส22
74
ที
ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ได้นะคะได้ทุกฐานเลยนะคะเริ่มฐานไหนก่อนก็ได้นะคะเข้าฐานไหนเป็นฐานแรกจะได้รับใบที่เป็น Mission Math Learning ให้นักเรียนนะคะนักเรียนทำได้ตั้งแต่6ฐานขึ้นไปจะมีรางวัลให้นะคะและถ้าทำได้ครบนะคะจะมีรางวัลใหญ่ให้ด้วยนะคะถ้าใครที่ครบชั่วโมงแล้วทำได้
ไม่เช็คถูกไหม
ก็ต่อมานะคะเราก่อนให้เพื่อนก่อนนะคะเทคนิคจากที่คุณครู ของฝั่งธนกิจนะคะ ฝั่งธนกิจกับฝั่งธนวัฒน์เขาจะคิดรอเลย
อ่า
คิดสมการรอเลย
ครับ
ทำไมลบได้ไม่ได้นะคะ
นี่คือไหวพริบปฏิภาณนะครับ
วางแผนก่อนเลยเวลาทำเวลาเลย
กลุ่มสาระเรามี คุณต้องขอบคุณลูกๆนะครับมา
แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะโดยเนื้อหาแบบคร่าวๆก็คือทั้งเทอม1และเทอม2นะคะทั้งเทอม1และเทอม2โดยนักเรียนจะขึ้นตอบทีละระดับชั้นนะคะด้านหน้าเวทีนะคะซึ่ง
อธิบาย
ก็ให้ตัวแทนนะคะได้เตรียม standby รอเตรียมตัวทบทวนเนื้อหานะคะเพื่อรอที่จะแข่งขันในรายการถัดไปนะคะ
อธิบายว่าถูกต้องไหม บอกคุณครูเขา
ค่ะ สมการถัดไปนะคะ16 ลบ 14 เท่ากับ4 ลบ 2นะคะเมื่อกี้ได้กี่แต้มนะคะ24แต้มนะคะ24ฝั่งพัฒนาที่กับ พัทรวดีนะคะ30แต้ม เปลี่ยนนะคะ
ค่ะขออนุญาตนะคะนักเรียนที่ทำ mission ครบแล้วและเอาไปส่งเพื่อ รับแลกของรางวัลนะคะ
3ตัว
ไปอีกแล้วครับ
โอ้โห
ลงไปแค่3ตัว72คะแนนนะคะ
ไอ้ยา
อีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนที่เรียนคาบแรกคณิตศาสตร์ที่ขึ้นมาตอนพิธีเปิดนะคะนักเรียนไปเรียนวิชาต่อไปได้แล้วนะคะเพราะว่าคุณครูวิชาต่อไปรอนักเรียนอยู่นะคะอันนี้ให้อยู่เฉพาะนักเรียนที่เรียนคาบที่2วิชาคณิตศาสตร์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามหาเช็คชื่อนักเรียนเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนที่ขึ้นมาพิธีเปิดเมื่อเช้านะคะที่มีเรียนคณิตศาสตร์คาบแรกนะคะให้นักเรียนลงไปเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะคะ
หมดนะครับหมดมือ
16เท่ากับ16 บวก 4คูณ 4คูณ 10
รอบที่ 4 นะคะ หมดมือก็คือบิงโกนั่นเองนะคะ16เท่ากับ
4 5 13 14 15 16 17 18 19
16 บวกหรือลบครับ 16เท่ากับ16บวก
23
บิงโก
ตอนนี้ ธนกิจกับประวัติเรา
จำนวน318 แต้ม
ตอนนี้
ยังมายังมา
ใช่ไหม
คนนะครับ
207
ขอ
มือเขา
อาจารย์ครับผม
สมการนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ในการที่เขาจับเท่ากับได้3ตัว เป็นอะไรที่เล่นยากมากนะคะ แต่เขานั้นสามารถลงได้นะคะ
2 บวก 1 2 บวก 2บวก1 เท่ากับ3เท่ากับ3เท่ากับ3 ครับ
สมการที่เขาลงก็คือ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 คูณ 2
2 บวก 1 เท่ากับ 3 เท่ากับ 3 และเท่ากับ
โอ้โห ผมว่าการดีครับ
4คูณ4
อย่างที่คุณซักบอก
บวก 14
สายดูในการลุ้นด้วย ทีเด็ดโอ้โหตอนนี้ครูเอ
ตัวนะคะ
อาจารย์ครับ
ไม่พูดว่าเธอไม่รู้ว่ายังไง ตั้งแต่เขาลงมานะคะ จากที่ลงสมการแล้ว ลงได้นะคะ ไปอีกหนึ่งสมการนะคะ34 17คูณ2เท่ากับ34 แก้เกมนะคะแก้19แต้มนะคะ ความสนุกของเกมยังไง
สิมาแต่งครับบริเวณด้านหน้านะครับ
โอ้โหฝั่งซ้ายก็ตั้งต่อเลยครับ
5 7คูณ2เท่ากับ34หาร2บวก12บวก5เท่ากับ34เหมือนกัน 6 8 9 10 11
โอ้โหสมการนี้นะคะ
7 8 9 20 21 22 23
สมการนี้ ลงต่อ สมการหมายความว่า ดูจากคะแนนแล้วต้องเท่ากับบิงโกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องบิงโกทุกรอบก็ได้
ไม่เงียบครับเป็นฝ่ายที่ฝ่ายหญิงมาแล้ว แถวบ้าง
10 หาร 5เท่ากับ2นะคะสมการนี้
โอเค
เท่าไหร่คะ
ได้กี่คะแนนครับ
9 10 34 9ค่ะ
โอเค
8 9 10 11
ขอต้อนรับคุณแจ็คนะครับคุณแจ็คมาให้กำลังใจทีมงาน
14 20 เบอร์20ด้วย
อ้าวไปไหนไม่พูดเลยครับออกคุณแจ็คครับ ไหนครับคุณซับ
เมื่อกี้เราลบกี่ตัวนะคะ ลง2ตัว เราไม่จำเป็นต้องลง ทำสมการได้ค่ะ
ทั้งหมด
เราเห็นศูนย์ลอยอยู่ตรงนี้เลือกเลยค่ะ
อ๋อ
6
ผมว่าไอ้เจ้าโอมเนี่ยเลิกคบได้เลยนะครับมันเป็นแฟน
9 แต้ม
มันเปลี่ยนชิบหายเลย ย้ำนะครับ
เคลียร์คะแนนตัวเองนะคะเคลียร์คะแนนตัวเอง
เคลียร์คะแนนนะครับ
เคลียร์คะแนนตัวเองหมายความว่านะคะ หมายความว่า ในมือเรานะคะในมือเราเนี่ย
อ๋อที่อยู่ติดมือ
มันจะมีเลขห้อยอยู่นะคะมีเลขห้อยอยู่เราจะนับเลขห้อยด้านล่าง
ครับ
แล้วไปลบออกจากคะแนนตัวเองที่ทำได้นะคะ
อ๋อ คือพูดง่ายคะแนนติด
มันเหลือกี่คะแนนที่ต้องออก
ล
17
บ
ลบเท่าไหร่ลูก
14 14 16 8
เหตุผลที่ไปต่อไม่ได้ก็คือว่ากระดานมันลงไม่ได้นะคะเบี้ยในมือที่มี8ตัวหรือมีกี่ตัวก็แล้วแต่นะคะแล้วเบี้ยในถุงก็หมด
รอบชิงชนะเลิศม.ต้นนะครับ
อ๋อหมดแล้ว
นะคะใช่ค่ะแล้วลงต่อไม่ได้ดำเนินการเล่นต่อไม่ได้นะคะเราก็จะจบกระดานกันนะคะหลังการจบกระดานก็คือเราก็จะมาเช็คเบี้ยในมือค่ะเบี้ยในมือเราก็จะนับคะแน
รวม
นตัวที่อยู่ด้านล่างนี่ค่ะ นับได้เท่าไหร่แล้วเราก็จะไปลบออกจากคะแนนที่เราทำได้ใช่ค่ะ
จากคะแนนที่ได้ ฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับเต็มแล้วหักเท่าไหร่หัก20
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่
466 คะแนนกับ
466
ฝั่ง
ฝั่งนี้เท่าไหร่ลูก
พัฒนาวดีกับใช้ตาของเราเท่าไหร่คะ263 ค่ะ
2 6 163 เสียงปรบมือให้ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงครับลูก
ฝั่งที่ เก่งทั้งคู่เลย
แม่เก่งทั้งคู่ครับนี่เราก็ได้ไปต่อยอดนะครับโอเคครับลูกเยี่ยมมากครับ
โอเคครับ
เก่งมากนะคะเมื่อเช้า
ครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขัน A-math รอบชิงชนะเลิศม.ต้นนะครับซึ่ง ทีมฝ่ายชายม.3/2
ฮะ
3/1ประมาณไม่มั่นใจก็
ดูฟังไม่รู้เรื่องนะคะ
ก็ชนะกันไป400 ต่อ 200 คะแนนประมาณนะครับ
นะคะเราจะจบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้นะคะคุณฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ คิดไวมากเก่งมากนะครูยังแพ้เลย
ฝั่งผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้กันแต่วันนี้
<laughs> แล้วก็ คือต้องคิดหลากหลายกระบวนการขั้นตอน operation ของคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
ดูคุณเมียแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะคะ 16 14
ก็ นักเรียนเราก็จะมีการแข่งขันเงี้ย
10 ตั้งหลายแบบเขาได้หมดเลย
ปีนะครับแล้วก็เราก็แข่งขันให้ผู้พื้นฐานนักเรียนทุกชั้นปีที่มาเรียนโรงเรียนสุนทรีครับนักเรียนได้มีความรู้
เครื่องหมาย เขาไม่ได้สัมผัสเลย เขาได้สัมผัสแต่ตัวเลขและเท่ากับนิดหน่อยเขาจะได้เท่ากับแค่
ด้านการคิดคำนวณแล้วก็เอาไปใช้ใน การคิด ตรรกะ
2ตัว
หลาย ๆ อย่างซับซ้อนได้ครับอันนี้ก็ขอบคุณครับคณะคณิตศาสตร์ที่มา
อ่า โอเค ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ชิงเนชั่นหนึ่งรอบ
ปลุกปั้น ปลุกความคิดระดมให้นักเรียนใช้กระบวนการคิดทางสมองครับขอบใจครับ
ค่ะขอบคุณคุณครูวรินทร์การโสชาลีนะคะที่ได้ชนะเลิศไปแล้วนะคะ เราจะทำการมอบรางวัลนะคะใน